เอาได้ราคากันแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็สิมีวิธีการล้างบั้งไฟเลยครับพี่น้อง อืม คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเอ้ยครับผมทีมงานครับถ้าแม่นเกี่ยวกับบั้งไฟนะครับผมสอสุวรรณหรือสออำนวยหรือบั้งไฟส่วนมากจะเป็นพี่หน่วยนะครับเป็นผู้ล้าง เอาครับพี่น้องครับมาบอกเรื่องเก่าความหลังเนาะครับพี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้ จะบอกฟังครับนี่ครับทีมงานนี่นะครับผมเราเรียงว่าบั้งไฟนี่ครับผม พี่ หน่วย พี่วันหรือทีมงานครับเจอนี่นะครับผม กับประวุฒินี่แหละครับเอ้ยนี่หลายๆท่านนี่ครับ ที่ไปน้ำกันนี่นะครับผม ก็เรื่องบั้งไฟมันได้นี่ไป เกือบทุกงานครับถ้าบุญบั้งไฟครับพี่น้อง อืม ไปส่วนมากกะ อ่า ได้เนี่ยบ่ได้เนี่ยครับผม มวนปุ๊บถีบครับพี่น้องสมัยตะกี้ครับ เนี่ยครับการมีความ ความผูกพันกับเพิ่นกะย้อนบั้งไฟนี่นะครับพี่น้องผม มีความรักความผูกพันกับ พวกเพิ่นก็อยู่ย้อน บั้งไฟนะครับพี่น้องเอ้ยไปถึงไหนถึงกันครับสมัยตะกี้ครับ อืมแต่ว่าเรื่องบั้งไฟพี่สอสุวรรณนี่โอ้ยครับผมเว้ยสมัยตะกี้ครับขึ้นบักงามๆครับพี่น้องเอ้ยแต่ย่ำลงวันนี้ <laughs> หัวเสียบครับพี่น้อง <laughs> จนบางคนเขาตั้งใส่ย่ายแล้วเนาะครับผม สอสุวรรณดากเลี่ยมจนว่านะครับอันนี้คือผมบ่ได้บอกเลยครับคือเพิ่นตั้งฉายาให้เพิ่นครับผมคือเพิ่นเอาอย่างที่ว่าอ่าตั้งฉายาว่าสอสุวรรณดากเหลี่ยมนะครับผมเพราะว่าอันเหลี่ยมๆครับมันติดติดไว้เป็น อ่าหางครับผมหรือก็หัวจังซี่ครับผมสี่เหลี่ยมลงจวดลงเลยครับผมคือว่า ขึ้นได้ครับผมแต่ว่าลงเร็วที่สุดคือเอ่อสูตรบั้งไฟสอสุวรรณเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย ม่วนเด้อครับพี่น้องสมัยตะกี้ครับ ใจใหญ่กว่าตับครับทีมงานนี่ครับผม <laughs> เจอยังคักครับผมเจอนี่มักคักอะไรครับได้บุญเกิดนี่ ถึงไงถึงกันครับพี่น้องเอ้ย นายน้อยนายครับที่ได้มาพบพ้อในทีมงานทุกคนให้อ่า พ้อกันแบบนี้ครับ หาหายากครับผมหลายปีเลยครับผมจะมาพ้อกันแบบนี้ครับผม ขาดเนี่ยไอ้พี่สมควรครับผม กับนายเติร์ดครับผมลุยจนสุดยอดครับสมัยตะกี้ครับ ผมก็เว้าเรื่องบั้งไฟประสบการณ์ผมก็บ่ค่อยหลายหรอกครับพี่น้องเอ้ย ส่วนมากนี่ พวกผมไปมีแต่ขึ้นเลยครับพี่น้องเซียนขึ้น ครับผม เซียนลงนี่นะบ่ค่อยไปนำกันเลยครับพี่น้อง ส่วนมากไปมีแต่เซียนขึ้นครับสู่ถึงไหนถึงกันครับผม <laughs> ผมบอกอยู่นี่ผมคิดพ้ออดีตชาติครับพี่น้องเอ้ยกับพวกเพิ่นครับม่วนกุ๊บ นี่ก็เป็นวิธีการล้างกำลังสิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็สิเอาไปจุดครับพี่น้อง ก็ฟังนะครับพี่น้องสมัยตะกี้บั้งไฟคำว่าพวกผมเฮ็ดนี่คือส่วนมากมันสิ บ่ค่อยผ่านนะครับผม บ่ฮอดบ่ค่อยผ่านฮอดสองร้อยครับแต่เดี๋ยวนี้คือบั้งไฟสอสุวรรณนี่สองร้อยขึ้นเลยครับพี่น้องสมัยตะกี้นี่โอ้ยสองร้อยก็ยากครับพี่น้องเดี๋ยวนี้คือสองร้อยขึ้นก็พัฒนาขึ้นหลายครับพี่น้อง บั้งไฟ ปีนี้อยู่อบตหลวงก็เก่งบ่เก่งก็ได้ที่หนึ่งนะครับพี่น้องได้ยินว่าได้สามร้อยห้าสิบกว่าวิครับผมสุดยอดเลยครับ